ครับ ตอนนี้เรา จะไป จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ออกมาทาง สะพานพระราม 4ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัด
หลวงพ่อนิ่ม
อะไรนะหลวงพ่อนิ่ม
หลวงพ่อนิ่ม
วัดหลวงพ่อมุ้ยยังเคยไปปะ
หลวงพ่อนิ่ม
เหรอไม่อ๋อวัด
หลวงพ่อนิ่มกำลังดัง
ชื่อวัดอะไร
วัดอะไรไม่รู้อ่ะต้องถามน้าหนุ่มน้าหนุ่มเขารู้
หลวงพ่อนิ่ง
นิ่มนิ่ม
นิ่มนิ่มอ๋อครับตอนนี้ เราออกสู่ถนน อันนี้เป็นทางรถไฟสายอะไรสีม่วงใช่ไหม
ครับ
สายสีม่วงนะครับกรุงเทพนนทบุรีนะครับ ก็จะให้ชมถนนประเทศไทยไปเรื่อยๆนะครับ บอกประเทศไทยเป็น ประเทศที่มีถนนดีที่สุดเป็นอันดับที่16ของโลกนะครับ แต่รถก็ยังแน่นหนาอยู่เหมือนเดิม
ใครบอกมาดีที่สุด
ฟังมาจาก YouTube ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน หมายเลข
ราชพฤกษ์ราชพฤกษ์
ไม่ใช่ 345 ราชพฤกษ์
ถนนราชพฤกษ์
ถนนราชพฤกษ์นะครับ เพื่อนที่ขับรถว่าถนนราชพฤกษ์รถก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิม ถนนประเทศไทยมีมากที่สุดน่าจะประมาณ16เลนนะฮะ16เลนเป็นถนน ตลิ่งชันสุพรรณ เราจะไปเข้าถนนสายเท่าไหร่345ไหม
ใช่ครับเข้าถนนสาย304ไอ้340
340นะครับ
เข้าไปสุพรรณ
จากถนนชัยพฤกษ์34ถนน340ไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับข้างทางก็จะเป็นร้านอาหารนะครับโซนร้านอาหารเยอะนะครับ ถ้าไปจังหวัดสุพรรณก็จะต้องเป็น ขุนแผนนะครับจะไปพาไปเที่ยวคุ้มขุนแผนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระขุนแผนก็จะ ออกในทางไม่ใช่เจ้าชู้นะครับ พระขุนแผนออกทางอะไรนะเมตตามหานิยม
ใช่ครับ
ขุนแผนไม่ใช่คนเจ้าชู้ครับขุนแผนเป็นคน
พอมีเงินมีทอง
มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับ
ทรัพย์สินมากมายเงินทอง หล่อ
แต่ขุนช้างก็อาจจะออกไปทางร่ำรวยนะฮะแต่ไม่มีใครบูชาขุนช้างบ้างเหรอ
ร่ำรวย มั่นเลย
ว่าจะซื้อนี่มาติดบ้างยังไม่ได้ซื้อเลย
ก็ซื้อดิครับอันละ100เลยเดี๋ยวนี้
100
อ่า
โอ้ผมซื้อตั้ง150
โอ้ยอย่างนี้มันถูกแล้ว
ครับ รถเยอะมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นรถทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับ ไปสุพรรณบุรี จากกรุงเทพมหานครไปสุพรรณบุรีประมาณกี่กิโล
80กว่า80 90 โล
80 เองเหรอผมนึกว่าเป็นร้อยเนี่ย
80เดี๋ยวน้อยไปใช่ไหมไม่ครบ100เดี๋ยวโดนอีก
ใช่ ยังไงก็ได้อยู่เหมือนเดิมครับ ยังไงก็ได้ตังค์อยู่เหมือนเดิม
เออ สุดยอดเดี๋ยวเขารู้แต่เขารู้หมด
เรายังไม่เห็น รถเมล์หรือรถโดยสารหรือรถโดย รถตู้เลยนะครับ
นี่เปิดตัดแล้วบันทึกหรือยังเนี่ยหรือไม่ได้บันทึก
บันทึกแล้วดิ
อะไร
ที่สุพรรณ เราก็จะไปดูปลาม้ากันนะครับ ไปดูที่มีจังหวัดมีอำเภอเดียวเอ้ยจังหวัดเดียวที่มี ปลาเยอะขนาดถึงว่าเป็นบางปลาม้าเลยครับปลาม้ายัง เคยเห็นไหมหน้าตาเป็นไง เหมือนปลากระพงไหม
ไม่เคยเห็นครับยังไม่รู้จักปลาม้าเป็น
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับปลาม้า ปลาม้าก็น่าจะคอหักๆนะครับ
คอหักหน้างอป่ะ
หน้างอคอหักนะปลาทูสมุทรสาครแล้วครับ
เอาละ
ตอนนี้เรายังอยู่บนถนน
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์อยู่นะครับ ผมเห็น ยูทูบเบอร์ชาวลาวนะครับชาวลาวชาวเวียดนามนะชอบมาบอกชอบมารีวิวถนนประเทศไทยนะ บอกถนนประเทศเขา ไม่มีแบบนี้ ยังไม่รู้ว่าหมดไปหรือยังนะครับถนนลูกรังในประเทศไทย ถ้ายังไม่หมดก็น่าจะใกล้แล้วล่ะครับ
ใช่นะใกล้เงินหมด
ใกล้ เงินก็หมด เอาทางด่วน ไอ้เส้นที่มาจากปทุมใช่ไหม
ข้างบนเหรอ
เออ
ใช่ครับมันไปลงนู่นเลย
อ๋อ ลงไอ้ธรรมศาสตร์
ศูนย์ราชการนู่น ไปถึงนู่นเลยเข้าไปลงห้าแยกปากเกร็ดเนี่ย
เอา อ๋อ
เนี่ยเส้นหนึ่งห้าแยกปากเกร็ดนี่นะ
จำได้
อันนี้มันกลับรถนะไม่เกี่ยว เส้นบนเนี่ย
อ๋อ อันนั้นก็คือทางด่วนอ๋อรู้แล้ว ไม่ใช่ปากเกร็ดอะไรไม่ใช่เส้นนี้ไม่ใช่มันไปลง
ไปบางบัวทองไงแล้วไปไทรน้อยแล้วตรงยาวไปตรงห้าแยกปากเกร็ดไง
ไม่ใช่ลงจตุจักรด้วยใช่ไหมเอ้ยลงหมอชิดด้วยใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ไม่ใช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 ่
อ๋อครับ ถนนทางด่วนประเทศไทยมันเยอะมากมันจำไม่ได้แล้วครับตอนนี้ เอาละครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข345 346เอ๊ะ345มันมีอีกเส้นหนึ่งที่ไปสัตหีบ ใช่ไหมทางโน้น
มันเชื่อมต่อกันได้หมด
อ๋ออันนี้เส้นเดียวกันเหรอไปถึงระยองนะ
ระยอง
เออ
ระยองเลยเหรอยังไม่มีนะ
สาม
คนละทางนะครับ
อ๋อ เอายังนึกว่าไปถึงไหนแล้วยังไม่ถึงสะพาน นนทบุรีเหรอ สะพานนนทบุรีที่เรียกว่าสะพานนวลชวีไหม
นนทบุรีตัวใช่ใช่ใช่
เออสะพาน สาเหตุที่เรียกว่าสะพานนวลชวีนะเพราะว่า มีศพของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนวลชวีนะครับลอยมาติดที่สะพานตรงนี้นะครับก็เลยเรียกว่าสะพานนวลชวี ก็คนที่ฆ่า หรือสั่งให้ฆ่าเธอเขาก็บอกว่าเป็น สามีของเธอเองนะครับ นั่นเป็นเรื่องที่ นานมาแล้วแต่เป็นเรื่องจริงด้วยนะครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะ จ้างคนฆ่าเมียตัวเอง ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าจ้างคน โอ้อันนั้นจ้างอะไรนะ จ้างคนฆ่าลูกเขยเนาะ ที่ไอ้นั่นนะ
อ๋อครับ
ที่นักยิงปืนอะ
อืมใช่นะครูนะครูอะไรนะครูนิ่มเหรอ
ไม่รู้ที่ว่า ก็นักยิงปืนอะชื่อเลย
ก็ถ้าพี่เอ็กไง
ครับอันนี้ก็โอ้
นักยิงปืนทีมชาติไทยอ่ะ
คนเรานะฮะ เวลามันโมโหให้กันแล้วมัน
แม่ยาย
<coughs> แม่ยายสั่งฆ่าจ้างฆ่าลูกเขย
สั่งฆ่า
เนี่ยครับชีวิตคนเรา จะแน่นอนไม่ได้นะครับเราก็ อย่างคุณก็อย่าทำให้เมียโมโหนะเดี๋ยวเจอไซยาไนด์นะ
ครับ ครับ ครับผม
เวลาเมียจากที่เมียไม่เคย
เนี่ยทุกวันนี้ เมียทำกับข้าวยังเสียวๆอยู่เลยครับโดน
จากที่เมียไม่เคยชงกาแฟหรือว่าทำกับข้าวอะไรให้กินแล้ว
ไม่ดีทำเออ
วันดีคืนดีเอากินกาแฟไหมอย่างเงี้ยต้องคิดให้หนักแล้วนะ
ใช่ อาจจะโดนวางยา
แต่ไม่เหมือนเมียผมไงเพราะเมียผมชงให้กินทุกวันไง
เมียตัวเองน่ารักว่างั้นเถอะ
น่ารักสวยด้วย
ระวังไปอยู่กับคนอื่นนะ
<laughs> ขอออกนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ
<laughs>
ตอนนี้เราเข้าถนนสาย อะไรนะ
สามสี่ 340
345แล้วใช่ไหม 340แล้ว อ๋อคงจะไม่ ถ้าจะอัดคลิปยาวก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่านะ
เออคงไม่หมดแล้วไม่มีพื้นที่ให้อัดนะฮะ
เดี๋ยวคงจะตัดคลิปเดี๋ยวไปถ่ายอีกที่หนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวคุ้มขุนแผนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้มากับ คุณกบนะครับคุณกบนี่ครับคุณกบ
ไม่ต้องบอกก็ได้
ครับ
พอจากฝ่ายว่าทัศนีก็พอ
<laughs> ครับสวัสดีครับ